ตามัวตาเป็นฝ้า
ก็มีในดวงตา
แสบตา คันตา
เป็น ต้อกระจก
กล่องแรกมีความรู้สึกว่าดีขึ้นมากเลยครับ
ฝ้าฟางมันก็หายไปมองก็ชัดขึ้น
อันนี้แค่ได้สองเดือน
มั่นใจมากเลย
แต่พอมากินดีคอนแทคอะค่ะ ก็รู้สึกได้เลยว่า เออ ตาเราสบายขึ้นอะคือเช้าสองกลางวันสองเย็นสองเลย สักอาทิตย์แรกๆอะนะคะ สิ่งที่หวาสังเกตได้คืออาการที่หวาเคยปวดตา แล้วก็ตาที่แบบแดงอยู่ตลอดเวลาที่ตามีน้ำตาไหลเขาเริ่มดีขึ้น แล้วก็เวลาที่ เราเจอแดดใช่ไหมคะ วันไหนที่แบบว่าไม่ได้ไม่ใส่แว่นเนี่ยสู้กับแดดได้อะซึ่งหวาเข้าใจตอนนี้แหละค่ะที่คำว่าสบายตาเป็นยังไง คือทานต่อเนื่องเพราะว่าหวาอยากหายไงดีขึ้นตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วค่ะ กล่องสองกล่องนี้ดีขึ้นแล้วนะ